อ่ะสวัสดีครับ หาคำตอบจากองค์พระ มา พอดีได้พระมาใหม่ ได้หลวงพ่อเงินเพิ่งซื้อได้ วันไหนว่าสัก วันสองวันที่แล้วนั่นแหละครับสองสามวันสองวันสามวันที่แล้วแหละนะ ได้มาเป็นพิมพ์ที่ผมชอบนะได้มา สององค์ นะครับเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าอะไรนะพิมพ์ ขี้ตาฐานบ่อทองคำนะครับกุวัดขวางนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ผมได้องค์ที่สองนะทีแรกผมซื้อไว้องค์ละก็คือเป็นกายภาพที่จะมีความแตกต่างกันก็คือจะเป็นองค์ที่ เป็นลักษณะแบบเขาเรียกว่าภาษาคนที่เขาเล่นนะเขาเรียกว่าเป็นผิวกรุนะครับแต่จริงๆมันก็คือเป็นผิวสนิมหนานั่นแหละนะครับ สององค์ก็เดี๋ยวจะนำมาให้ชมนะครับแต่ก่อนอื่นนะผมเหตุผลที่ผมเลือกองค์นี้มาถ่ายทำให้ดูก่อนเพราะว่า องค์นี้ถูกใจผมมากนะคือผมชอบมากนะ พระองค์นี้ตอนที่ผมได้มานะครับ คือสภาพอ่ะ ไม่ใช่สันนิษฐานหรอกก็คือเป็นพระที่เขาใช้แขวนอยู่นะใส่ในตลับสแตนเลสนะเท่าที่ผมทราบนะแขวนในตลับสแตนเลสแล้วสภาพตอนที่ได้มา ผมบอกตรงเลยนะ ผมไม่ได้รังเกียจหรอกแต่ส่วนตัวผมเป็นคนที่ ผมอาจจะเป็นคนที่ติดๆหน่อยนะแต่ผมเชื่อว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันแบบมันมอมแมมอ่ะขอใช้คำว่ามอมแมมอ่ะคือเอามาแล้วแบบโหย อย่าว่างไว้เลยครับสภาพมันแบบ มันเป็นลักษณะแบบไขมันติดนะครับแล้วก็เป็นลักษณะแบบ มีคราบแบบ คราบเหมือนแบบ ผมจะเรียกว่าไงอ่ะถ้าใครเคยแขวนพระ นานๆแล้วคุณจะเห็นนะว่าเวลาคุณถอดมามันจะมีคราบอะไรบางอย่างอ่ะเกาะติดนะแล้วพระเขาจะสภาพมันๆนะ นึกออกไหมครับแล้วก็ มันทำใจไม่ได้นะผมก็เลยทำการล้าง การล้างของผมก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอกครับก็คือผมก็เอาแอลกอฮอล์ขวดสีฟ้าๆนะ แอลกอฮอล์ที่ผมมีอยู่นี่แหละผมก็เอาใส่ทิชชู่นะครับแล้วก็ทำความสะอาดเช็ดอะไรไปนะครับก็มีการ เช็ดอะครับเช็ดเช็ดเช็ดเท่าที่จะถนอมอะไรมันได้นะครับก็มีการเอาอะไรต่ออะไรออกไปบ้าง นะครับแล้วก็ผึ่งผมเป็นคนล้างเองกับมือก็คือเมื่อวาน นะทีแรกอะผมก็หลังจากล้างเสร็จอะผมก็ถ่ายคลิปไปแล้วนะแล้ว ผมก็ถ่ายเสร็จผมก็วางไว้แล้วเมื่อเช้าผมลงมาปั๊บพอมาเห็นกายภาพเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงไหมวะเมื่อวานตอนที่ถ่ายคลิปตอนล้างใหม่ๆมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยถ่ายคลิปใหม่นะครับคลิปเก่าก็เลยลบไปนะครับอ่ะ เหตุผลที่ทำไมผมถึงเลือกซื้อพระองค์นี้หนึ่งเลยนะ ผมดูแล้วมันผ่านเกณฑ์อ่ะผ่านเกณฑ์ที่ผมต้องการนะแล้วก็เป็นพระกลุ่มที่ พระที่ผ่านการใช้นะครับแล้ว จะเรียกว่าเป็นไงเป็นพระที่กลุ่มที่สึกหรอแล้วก็สนิมน้อยนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการ เป็นตัวอย่างนะครับในการศึกษาในการเปรียบเทียบของเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ทั้งตัวผมเองนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบพระผิวพรรณแบบนี้มากคือผิวพรรณแบบออกเหลือง นึกออกไหมครับ คือผิวพรรณที่เป็นแดงๆดำๆอ่ะผมจะไม่ค่อยชอบนะครับ อ่ะมาดูกันทีแรกผมเคยทำคลิป องค์เนี้ยเป็นพิมพ์เนี้ยอีกองค์หนึ่งนะที่ก้นจะมีโค้ดตัวนะเห็นไหม องค์นั้นอ่ะมีพี่ท่านหนึ่งอะครับ น่าจะเป็นคุณอาแล้วล่ะคุณอาท่านหนึ่งอ่ะมาโทรมาติดต่อมาขอแบ่งไปก็เลยแบ่งให้แกไปจัดส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ หลังจากที่ส่งให้แกไปเสร็จคอยหลังได้ประมาณอีก1วันมั้งผมก็ ไปได้อีกองค์หนึ่งนะอีกองค์นะไปติดต่อนะได้มาแล้วก็วันเดียวกันเลยวันเดียวกับวันนั้นเลยตอนค่ำผมก็มาได้องค์นี้องค์หนึ่งนะครับเท่ากับว่า ผมแบ่งคุณอาไป1องค์แล้วผมก็ได้กลับมา2องค์นะครับแต่ก็ต้องซื้อนะ <laughs> มันไม่มีใครให้ผมฟรีนะ อันนี้มาชมกันดีกว่าว่า เป็นยังไงเรื่องพิมพ์ทรงก็คงไม่ต้องคุยกันแล้วล่ะก็คือเป็นลักษณะของพิมพ์ขี้ตานะครับเป็นพิมพ์ขี้ตากวดขวาง เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ได้รับความนิยมนะครับได้รับความนิยมหนึ่งในพิมพ์ top ๆของกู่วัดขวางนะครับก็คือพิมพ์ ขี้ตาฐานบ่อทองคำก็คือเนี่ยเป็นลักษณะมันจะมีเม็ดตรงเนี้ยนะครับเป็นเม็ดตรงนี้นะเขาก็เลยเรียกว่าขี้ตาฐานบ่อทองคำส่วนลักษณะโดยรวมก็จริงๆแล้วมันก็มีความคล้ายกับ จริงๆก็มีความคล้ายกับอะไรนะห้วยเขนกันนะห้วยเขนก็หน้าตาคล้ายๆแบบเนี้ย นะครับแต่ห้วยเขนเขาจะมีการตกแต่งอะไรเงี้ยคือความคล้ายกันนะครับแล้วเท่าที่ผมทราบอะพิมพ์เนี้ยมีขึ้นที่กู่เขาพระใต้ด้วยพิมพ์นี้เลยแบบนี้เลย ขนาดเท่านี้เลยนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยมีขึ้นที่กู่เขาพระใต้ด้วยนะครับอ่ะ พิมพ์ก็ประมาณนี้นะครับก็คือเป็นพิมพ์ขี้ตาเป็นลักษณะแบบพิมพ์ประกบอะไรประมาณนี้นะผมอธิบายไว้หมดแล้วผมคงจะไม่ได้พูดถึงเรื่องพิมพ์ทรงอะไรแล้วล่ะ เพราะว่าเราจะเข้าในเรื่องของเนื้อหา พระที่ผ่านการใช้เนื้อหาพระที่มีความสึกหรอใช้มาแล้วถ้าเราไปเจอเราจะพิจารณายังไงนะครับเราจะตัดสินใจ เช่าหาดีไหมนะครับส่วนตัวผมดูองค์นี้แล้วผมชอบนะผมชอบเลยชอบตั้งแต่แรกเห็นเลย คือ เป็นพระที่ดูง่ายนะสำหรับผมเป็นพระที่ดูง่ายมากๆเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะ หลายๆคนก็ยังงงนะเอ๊ะพระที่ดูง่ายมันควรจะต้องเป็นพระกลุ่มที่มันมีสนิมดำๆหนาๆหรือเปล่า นี่มันควรจะต้องมีเนื้อหาประมาณอย่างนี้หรือเปล่าที่แบบควรจะเป็นพระที่ดูง่ายใช่ ถูกต้องผมก็แนะนำนะสำหรับคนที่ ยังไม่ชำนาญนักก็เนี่ยพระกลุ่มพวกนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับเนี่ย แบบเนี้ย เนี่ยคือสนิมแท้นะครับไม่ใช่เป็นสนิมที่แบบตกแต่งสีอะไรต่างๆนะครับเนี่ยกลุ่มพวกนี้โอเคเป็นกลุ่มที่ safe zone นะผมพูดไว้หลายคลิปแล้วเป็นกลุ่มที่ safe zone ที่สุดนะครับแต่กลุ่มพวกนี้ สำหรับที่ใครที่พอที่จะดูเป็นแล้วอ่ะเราก็จะเริ่มเล่นท่ายากแล้วก็คือจะหา อะไรที่ผิดแปลกออกไปนะครับและอย่างหนึ่งพระแบบเนี้ย ถ้าในบรรดาความสมบูรณ์แล้วพระแบบนี้ถือว่าราคาจะ ยังไงจะชามันจะถูกลงกว่าพระที่มีความสมบูรณ์เต็มอิ่มนะคือพระที่มีสนิมแบบคลุมทั้งองค์หรือว่าต่างๆพวกนั้นอาจจะมีราคามากกว่า ด้วยหลักเกณฑ์นะด้วยหลักเกณฑ์นะนึกออกไหมครับแล้วหลักเกณฑ์แล้วก็ความชอบด้วยนะครับ อ่ะเพราะนั้นองค์นี้ เป็นพระที่ผ่านการใช้มาแน่นอนเพราะว่าผมการันตีแล้วก็ฟันธงมาได้เลยว่าพระองค์นี้ผ่านการใช้มาเพราะสภาพแกะออกมาตอนแรกแบบหูย จริงๆนะ ผมจะใช้คำว่ามันสกปรกได้ไหมผมขอใช้คำว่ามันสกปรกอ่ะเหมือนผมอ่ะพระองค์ที่ผมแขวนอยู่ที่คอนี่ก็เหมือนกัน คือนานๆทีผมก็ถอดมาล้างนะเพราะมันจะมีคราบสกปรกอ่ะคือมันมีเองอัตโนมัตินะครับ นึกออกไหม อ่ะอันนี้พอพระที่ผ่านการใช้เนี่ยก็บางคนก็สงสัยนะเอ๊ะเขาใส่ตลับ มันก็ไม่ได้ไปสัมผัสตัวไม่ได้ไปสัมผัสอะไรไว้แล้วมันสึกได้ยังไง นั่นน่ะดิผมก็สงสัยเหมือนกันทุกวันนี้ผมก็ยังสงสัยอยู่นะ พระบางองค์เนี่ยมันไม่ได้แบบ สมัยก่อนนะเขาอาจจะเลี่ยมเป็นกระเช้าใช่ไหมเป็นกระเช้าอะแล้วก็เปิดหน้าเปิดหลังอะแล้วเวลาใช้มันก็เสียดสีนะแต่แปลกนะพระเนี่ยบางทีก็ใส่ในตลับใช้มาแล้วก็จะมียางรองนะ แต่พอใช้ไปแรกๆก็แบบถนอมดีหรอกแต่พอใช้ไปนานๆนะบางทีพระพลิกกิ้งไปกิ้งมาบางทีหัวหกก้นขวิดอยู่ในกรอบนะครับนึกออกไหม พอจะเข้าใจไหมคือพระอยู่ในกรอบเนี่ยมียางรองเนี่ยแรกๆก็แบบโอ้ยส่องเช้าส่องเย็นแต่พอใส่ไปนานๆแขวนไปนานก็เริ่มไม่สนใจละบางทีพระเนี่ยตอนใส่กรอบมาหน้าอยู่ฝั่งเนี้ยแต่พอรู้สึกตัวอีกทีนานๆมาดูนี่พระหันไปท่านี้ละ นึกออกไหมครับคือมันก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะผมก็ว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นแล้วบางทีแขวนเนี่ยบางทีมันก็จะมี เหงื่อใครหรือน้ำอะไรเงี้ยโดนน้ำเปียกซึมอ่ะส่วนใหญ่มันจะซึมเข้าตามเนี้ยมันจะไปเกาะอยู่ตามเนี้ย ตามฐานตามอะไรประมาณเนี้ยตามซอกอะนะครับ สังเกตนะถ้าพระเนี่ยมันโดนความชื้นอ่ะเนี่ยพระทองเหลืองเนี่ยไอ้สนิมเขียวๆเนี่ยมันมาแน่ มันมาแน่ๆเลยนะครับ เราก็สังเกตดูนะครับพระมีการสึกหรอผมอธิบายไม่ได้จริงๆนะว่าไอ้ความสึกหรอนั้นมันเกิดได้ไงทั้งๆที่มันอยู่ในตลับอาจจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆพลิกไปพลิกมาอะไรเงี้ยเราไม่รู้จริงอันนี้ผมตอบไม่ได้นะเป็นข้อสงสัยที่ผมตอบไม่ได้จริงๆว่าพระอยู่ในกรอบเนี่ยพระโลหะเนี่ยมันอยู่ในกรอบเนี่ยพอแขวนใช้ไปนานแล้วอะไอ้ร่องรอยความสึกหรอเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอันนี้ผมไม่ทราบใครทราบบอกผมหน่อยเพราะว่าพระอยู่ในกรอบเขาไม่ได้หยิบออกมาแบบตามสนามใช่ไหมหยิบส่องหยิบส่องนะพระองค์นี้ก็เช่นกัน นะเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูเนื้อพระองค์นี้เวลาเราเห็นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า คือต่อให้สนิมบนพื้นผิวเขาอาจจะไม่ได้มากไม่ได้แบบดำนะแต่ว่าเมื่อแรกเห็นเราจะเข้าใจได้เลยว่าทองเหลืองเขาเก่าครับ ทองเหลืองเขาเก่าแล้วเขาจะมีความซีดความแห้งอัตโนมัติคือเราสามารถมองได้ด้วยตาเลยเราเข้าใจได้ตาทันทีเลยนะครับแต่ที่แน่ๆสีของทองเหลืองอะทองเหลืองเนี่ยคือเขาจะมีความ ยังไงอะมันจะไม่ขาวอะมันจะเป็นสีทองเหลืองแบบสุกๆอะเราเห็นได้เลยอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทองเหลืองมันจะสุกๆอะครับมันจะดูแบบมันจะปลั่งๆอะเราเห็นได้เลยเห็นได้อัตโนมัติเลยแล้วมันจะแห้งมันจะซีดนะครับประมาณนี้นะ แล้วก็เวลาเราดูเนื้อหาตามพื้นผิวมันจะไม่มีร่องรอยของการขัดแต่งนะครับเราจะพบการเนี่ยการตะไบอ่ะส่วนใหญ่นะที่ผมเห็นนะจะเจอแบบพระที่แบบมีการตะไบถูตูดแล้วก็เก็บ เนี่ยตามเนี้ย เท่านั้นเองหรือไม่ก็บางองค์อาจจะมีการแบบตะไบมาถูสลากแต่พบน้อยแต่ส่วนใหญ่ผมเห็นนะก็คือจะมีการถูตูดแล้วก็หยุดก็จบ เนี่ยมีการแต่งเก็บตูดแล้วก็ บริเวณ เนี่ยใต้ฐานนะครับแล้วมันก็จบส่วนใหญ่บนในตัวเนี่ยมันเราจะไม่ค่อยเจอเขาตะไบมาถูนะ นึกออกไหมครับ เนี่ยนี่คือการพิจารณาของผมเลยนะครับถ้าเกิดผมเห็นดูด้วยตาเปล่าแล้วมันมีองค์ประกอบลักษณะแบบเนี้ยผมถึงจะหยิบกล้องแล้วส่องดูนะครับดูเนื้อโดยละเอียดแต่ถ้าผมเจอแล้วดูแล้วแบบโลหะมันไม่ใช่เก่าแบบที่เราเห็นชินตาโลหะมันจะออกไปทาง โลหะแบบแต่งสีอ่ะเนี่ยพวกอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ยโลหะแต่งสี เนี่ย พอจะเข้าใจไหม เนี่ยคือโลหะแต่งสีคือดูซอกอ่ะดูซอกดูความอะไรเงี้ยเขาจะมีความแห้งอ่ะความจะมีความแห้งเขาจะมีความเก่าแบบธรรมชาติแต่กลุ่มพวกเนี้ยเรามองไปตามซอกเห็นไหมมันไม่ธรรมชาติอ่ะมันจะเป็นแบบ มันจะมีความแบบเงามันวาวอะไรของมันนะครับแล้วก็พื้นผิวพระองค์เนี้ยมองด้วยตาเปล่าก็เห็นละคือกระบวนการเขาเป็นกระบวนการหล่อโบราณนั่นแหละเราเห็นได้นะมีหลุมมีบ่อแต่โดยทูบนพื้นผิวเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้เลยว่ามันมีร่องรอยการขัด มีร่องรอยการขัดนะครับเนี่ยหยิบขึ้นมาเราก็เห็นได้แล้วเราสามารถเห็นได้เลยเนี่ยมันจะมีร่องรอยการขัดมันจะไม่ธรรมชาติ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันเป็นพระที่แบบมีการแต่งตกแต่งสีเกิดขึ้นนะครับแต่พระอย่างเงี้ย เนี่ยคุณดูเห็นไหม เห็นไหมเขาจะแห้งเขาจะดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ผิวพื้นผิวเนี่ยมันจะเกิดจากการสึกมันไม่ได้ไปเกิดจากการขัดมัน ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะพอเราได้เจอตรงนี้แล้วนะเงื่อนไขตรงนี้พอผ่านปุ๊บเราหยิบกล้องส่องได้เลย นี่ เห็นไหม เวลาเราจะส่องอ่ะส่องทีแรกเราจะส่องดูอะไรอ่ะผมก็อย่างมุดไอ้เรื่องตะเข็บเนี่ยไม่ต้องดูแล้วล่ะเพราะว่าเราสามารถพิจารณาด้วยตาเปล่าก้นก็เหมือนกันเนี่ยรอยชนวนเนี่ยเราดูด้วยตาเปล่าได้ครับไม่ต้องไปส่องอะไรมากหรอก เราก็จะไปดูนี่แล้วล่ะหาจับผิดอ่ะคือทุกครั้งเราต้องจับผิดให้ได้นะต้องดูนะ เนี่ยดูเนื้อหาดูว่าพระองค์เนี้ยถ้ามันสึกอ่ะมันสึกจากเกิดจากอะไร เห็นไหม เห็นไหมครับพระองค์เนี้ยเขาสึกอ่ะเขาเกิดจากอะไร เห็นไหมพอจะมองออกไหม เนี่ยเขาสึก จากการใช้จริงๆก็คือค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปเห็นไหม มันจะไม่มีร่องรอยแบบร่องรอยการแบบ การขัดแบบการขัดทิ้งร่องรอยอ่ะนะครับนึกออกไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ยมันจะทิ้งร่องรอยไว้เห็นไหมเนี่ยมันเป็นการขัดทิ้งร่องรอย แล้วพื้นผิวเนี่ยเขาจะมันวาวเห็นไหม เห็นไหมมันจะไม่แห้งอ่ะมันจะไม่แห้งอ่ะมันจะไม่แห้งมันจะ เห็นไหมครับ เนี่ยแล้วพื้นผิวเขาอ่ะมันจะเป็นการขัดมันจะค่อนข้างตึงอ่ะมันจะทิ้งร่องรอยมันเป็นเส้นๆเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าพระที่ผ่านการใช้นะครับโดยการสึกแบบการใช้เนี่ย เห็นไหมพื้นผิวเขาจะเลื่อมแล้วเขาจะไม่ทิ้งร่องรอยแบบการโดนขัดเลยมันจะเป็นการเสียดสีแบบค่อยเป็นค่อยไปอ่ะนึกออกไหมครับ อันนี้พอจะเข้าใจนะและอีกอย่างหนึ่งพื้นผิวเขาเนี่ยจะไม่มีการเรียบตึงใดๆทั้งสิ้นเลยเขาจะมีแบบ เห็นไหมรูพุนรูอย่างเงี้ยเนี่ย นึกออกไหมครับจะมีรูพุนมีแบบ พระหล่อนะครับพระหล่อเนี่ย โอเคไหมอะไรเข้าใจนะเห็นไหมเนี่ยตรงนี้สึกมีการสึกหรอ เห็นไหมแต่มันจะไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเลยมันเป็นการสึกหรอแบบค่อยเป็นค่อยไป คือการใช้อะครับ เอ้า เดี๋ยวนะโอเค เดี๋ยวโทษทีโทษที โอเค ไปต่อโทษทีครับผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย ถึงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนิดนึงแสง นี่นะครับถึงไหนละถึงเรื่องพื้นผิวนะพื้นผิวเนี่ยที่เราเรียกว่าเราบอกว่าอย่าเรียบตึงอย่าเรียบตึงเนี่ยแหละครับเนี่ยคือพระที่ผ่านการใช้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันจะไม่มีทางเรียบตึงครับมันจะไม่มีทางเรียบตึงเลย เห็นไหมพื้นผิวเนี่ย ไอ้ตามที่เวลาเขาแขวนที่มันจะมีการสัมผัสมันก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบอยู่ด้านบนนะแต่พื้นที่ที่มันอยู่ลึกๆเนี่ยเห็นปะมันก็ยังคงอยู่แบบเนี้ย เห็นไหมมันก็จะมียังคงอยู่เนี่ย นึกออกไหมครับเนี่ยมันไม่ได้โดนเสียดสีมันก็จะอยู่แบบอยู่เหมือนตอนแรกๆแต่ก็อาจจะมีการสึกหรอบ้างเกิดขึ้นนะครับ เนี่ยแล้วก็กลุ่มคราบสนิมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็คงจะยังอยู่อะตามซอกตามอะไรเนี่ยนะครับ พื้นผิวเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยมีการสึกหรอเนี่ยแน่นอนต้องมีการสึกหรอแหละเพราะว่ามันอยู่บริเวณนอกสุดก็คือจุดที่สูงสุดขององค์พระนะครับ นะเนี่ยแต่ตามซอกเห็นไหม เนี่ยกลุ่มสนิมกลุ่มธรรมชาติอะไรต่างๆเขาจะมีเขายังคงอยู่ เห็นไหมผิวพรรณเขาเนี่ยหลุมอะหลุมตกทรงตกทรายอะไรต่างๆเนี่ยอย่างองค์นี้เขาจะมีเนี่ยเม็ดกรวดยังฝังอยู่เลย นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ผมพิจารณาได้ง่ายขึ้นด้วยสำหรับพระที่เราดูแล้วมันมีพวกหลุมตกทรายมีเม็ดกรวดอะไรต่างๆเนี่ยช่วยเราได้เยอะนะ เนี่ย เห็นไหม ช่วยเราได้เยอะแล้วเนี่ยกลุ่มคราบสนิม เนี่ย นี่คือล้างนะเมื่อคืนนะเอาแอลกอฮอล์เช็ดทั่วไปแหละครับแต่มันจะมีเห็นไหมเนี่ยลักษณะเนี่ยเป็นแบบสนิมครับสนิมจริงๆนะครับสนิมที่มันเกิดจากในเนื้อเนี่ย เห็นไหม เนี่ยตามซอกเห็นไหมเนี่ยตามผิวเนี่ยคือผิวเขาจะไม่เรียบผิวเขาจะไม่เรียบแน่นอนนะครับ เห็นไหม นี่ เห็นไหมเนี่ยมีกรวดฝังอยู่เนี่ยแล้วก็เนื้อไอ้เรื่องรอย ตามุ้งอะไรอ่ะมันก็สำคัญแหละมันก็เป็นการบ่งบอกว่าการหดตัวของโลหะการเซ็ตตัวแต่จริงๆพระที่เขาทำเลียนแบบแล้วก็กระบวนการผลิตโดยการใช้หล่อโบราณมันก็ต้องมีอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญเพราะฉะนั้นคุณต้องดูพื้นผิวให้ได้ เพราะพระหล่อโบราณและมีความเก่านะครับ เนี่ยโดยเฉพาะพระที่ผ่านการใช้เนี่ยมันดูง่ายนะผมว่ามันดูง่ายนะถึงเขาจะไม่มีสนิมหนาๆแต่มันทำให้เรา เนี่ยลองจินตนาการนะครับเนี่ยพื้นผิวตรงนี้มันอาจจะมีสนิมเคยมีแต่ว่าเขาใช้มาอะไรต่างๆเนี่ยใส่อาบน้ำอาบท่าอาจจะมีการชะล้างไปบ้างก็ได้บางครั้งก็แขวนใช้ของเขาไปนะครับ เห็นไหม เนี่ยเนื้อหาเขาจะไม่เรียบตึง แล้วที่แน่พื้นผิวจะไม่มีการตกแต่งสีนะครับ แต่พระองค์นี้ เนี่ยร่องรอยเนี่ยคราบไคลที่ผมบอกเนี่ยมันเหนียวเหนียวนะผมไม่ชอบอะที่แรกมันเกาะเต็มเลยอะแล้วผมล้างอะนะ ผมรู้สึกแบบไม่ค่อยชอบไม่ค่อยสบายใจอะเนี่ยมันจะทิ้งสนิมเนี่ยพระที่ผ่านการใช้เนี่ยมันจะเป็นสนิมสีเขียวเนี่ย เห็นไหม สนิมสีเขียวเนี่ยตามซอบเนี่ยพระที่ผ่านการใช้อ่ะเนี่ยมันมีแน่นอน เชื่อผมเถอะ ถ้าเกิดกรณีแบบไม่ได้เลี่ยมแบบใส่ตลับแบบไม่ได้เลี่ยมกันน้ำดีๆนะครับแต่ถ้าใส่ตลับแขวนเงี้ยน้ำเข้าอะไรเงี้ยแขวนเขียวไปเลยอ่ะ อันเนี้ยเป็นเรื่องปกตินะครับ ทีแรกก็ว่าจะไม่ล้างอ่ะแต่ผมรู้สึกแบบผมพูดตรงผมขยะแขยง <laughs> ผมไม่ชอบมันสกปรกอ่ะผมเลยต้องล้างอ่ะนะครับ อ่ะผมคงอธิบายอะไรไม่ได้มากผมอธิบายสิ่งที่ผมรู้นะครับแล้วก็ให้ดูเนี่ยว่ามันเนี่ยธรรมชาติเนี่ย แล้วก็เป็นพระที่ดูง่ายมากองค์นี้ดูง่ายๆเลยและที่แน่ๆผมเชื่อว่าอดีตพระองค์นี้น่าจะเป็นพระที่สวยเพราะว่าผมดูลักษณะเนี่ยตาลึกเลยอ่ะเพราะว่าถ้าองค์ที่สวยๆนะตาเขาจะเป็นเหลี่ยมๆเลยแหละเนี่ยแล้วเม็ดตาเนี่ยจะเป็นเม็ดๆนะแล้วจมูกเนี่ยจมูกเขาจะโด่งกว่านี้หน่อยแล้วเขาก็จะตัดหักลงไปนะครับตรงเนี้ย เป็นรอยแบบรอยยิ้มแล้วดูดิมีร่องรอยรายละเอียดหูเห็นไหม เนี่ยบางองค์เทมามันไม่ติดไงครับแต่องค์เนี้ยผมว่าองค์เนี้ยตาเตอเขาลึกนะผมว่าน่าจะเป็นอดีตองค์ที่สวยเลย เนี่ยสังคตงสังคติชายจีวรเห็นไหม เนี่ยมันสึกออกไป จริงๆน่าจะเป็นองค์ที่เกือบค่อนข้างคมแล้วสวยนะเนี่ย นะ เห็นไหมริ้วเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ย นะธรรมชาติค่อนข้างดีอ่ะ เนี่ยการตกแต่งเขาเนี่ยการปาดไม้เนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมๆเนี่ย เห็นปะแล้วเวลาใช้สึกไปมันถึงจะมนกลมไปเพราะฉะนั้นผมว่าบางคานก็น่าจะเป็นลักษณะนี้แหละจริงๆแล้วอะเวลาเขาปาดเนี่ยมันน่าจะต้องทิ้งแบบเหลี่ยมๆอะเป็นเหลี่ยมๆอะ นึกออกไหมแต่เวลาใช้สึกไปเนี่ยความเหลี่ยมมันหายมันก็เลยกลายเป็นโค้งมนไป เนี่ยไหมเนี่ยร่องรอยไหมเนี่ยมันจะเป็นการปาดอะเหลี่ยมๆอะปาด นะครับ อันนี้มาดูก้น ก้นแน่นอนก้นเขาเป็นชนวนอยู่แล้วครับกุเนี้ย เนี่ยเป็นชนวนนะครับแล้วก็มีการตกแต่งนะเนี่ยแล้วก็ก้นเนี่ยก้นมันก็จะบ่งบอกไว้แหละแล้วเขาเทเนี่ยเห็นไหมการเดือดการอะไรเงี้ยมันจะไม่เรียบมันจะไม่เรียบเนียนหรอกมันจะต้องแบบทิ้งร่องรอยความขรุขระความเดือดอะไรต่างๆไว้นะ ตะไบก็เหมือนกันตะไบเนี่ยมันต้องทื่อมันจะต้องแบบ มันต้องไม่คมนะรอยตะไบเพราะมันผ่านโดยเฉพาะผ้าใช้เนี่ยด้านบนมันสึกขนาดเนี้ยแล้วด้านล่างมันจะไม่สึกได้ยังไงเนี่ยเห็นไหม มันก็จะ เนี่ยมันจะไม่คมละมันจะหมดความคมไปละนะครับ เห็นไหมแล้วผ้าองค์นี้นะทิ้งร่องรอยอย่างเนี่ยอันนี้เป็นกาวผมแคะดูเนี่ยเดี๋ยวผมแคะดูแล้ว ผมรู้สึกว่าเป็นกาวนะเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าเจ้าของเดิมเขาจะหยอดทำไมอาจจะหยอดแบบ ให้พระมันติดกับกรอบไม่ขยื่นหรือเปล่าเพราะมันทิ้งเนี่ยทิ้งกาวไว้ตรงเนี้ยบริเวณก้น เนี่ยตรงนี้ด้วยนี่เป็นกาวนะ เนี่ยเป็นคราบกาวแน่นอน 100% เนี่ยผมลองเอาคัตเตอร์แคะออกเนี่ยเดี๋ยวทิ้งร่องรอยไว้เนี่ย2 ขีด นะครับเพราะฉะนั้นน่ะไม่รู้เหมือนกันพระองค์นี้อาจจะเคยไปตั้งหน้ารถก็ได้อาจจะหยอดกาวแล้วก็ติดกับอะไรกับหน้ารถไว้ก็ได้ก็เป็นไปได้หมดนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นพระองค์นี้น่าจะเดินทางมาพอสมควรน่าจะผ่านการเดินทางมา หลายคนครอบครองแล้วล่ะผมน่าจะเป็นประมาณนั้นนะ อ่ะ เชื่อได้เลยพระองค์นี้คือเป็นพระที่ค่อนข้างมีประสบการณ์โชคโชนล่ะผ่านอะไรมาเยอะแยะเลยล่ะเนี่ย นึกออกไหมกว่าจะไปถึงมือผมเพราะว่ามันมีการสึกหรอเกิดขึ้น นะครับแล้วก็มีร่องรอยเนี่ยการหยอดกงหยอดกาวอะไรต่างๆแล้วก็มีคราบ ต่างๆอ่ะคราบที่มันแบบ มันบ่งบอกถึงความมันมีเสน่ห์อ่ะผมพูดว่ามันมีเสน่ห์พระองค์นี้ถ้าไม่มีเสน่ห์ผมไม่เช่ามาหรอกนะครับแล้วก็ดูง่ายดูง่ายมาก เนี่ย บางคานน่ะถ้าเกิดคุณจะหาบางคานแขวนผมก็ว่าเนื้อหาไม่แพ้องค์นี้หรอกก็คือจะเป็นฟอร์มประมาณนี้แหละครับกรณีพระที่เป็นกลุ่มสึกเนื้อเหลืองๆนะ เนี่ย คุณก็เอาไปเทียบเคียงแล้วกันเพราะผมเชื่อว่าถ้าบางคานนะปัจจุบันนี้จะหาแบบสมบูรณ์ผมก็เชื่อว่าน่าจะลำบากเพราะว่ามันมีคนที่ต้องการสูงอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นบางคานนะปัจจุบันนี้ผมไม่มองเลยผมไม่สนใจเลยผมมามองกุ พวกนี้ดีกว่าข้างเคียงสบายกระเป๋าด้วยไม่แพงเท่าบางคาน แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเพ้อฝันมโนไปว่าเดียมทีหาบางคลานมาแล้วคุณมั่นใจได้ไงว่าเป็นตัวจริงนึกออกไหมครับแต่พระกลุ่มนี้ เรายังปัจจุบันนี้เรายังสามารถหาตัวจริงกันได้นะผมไม่ได้ขู่นะ ผมไม่ได้มาพูดเล่นนะเรายังสามารถหาตัวจริงได้ในราคาที่มันยังไม่สูงนะตอนนี้มันเล่นกันอยู่แค่หลักพัน หลักพันน่ะ พันต้นพันกลางพันปลายอ่ะบางคนก็ขายเป็นหมื่นก็มีนะแต่ที่แน่ราคามันอยู่ที่องค์ที่แพงๆก็อยู่ที่หมื่นต้นๆเองนะครับมันยังไม่ได้โดดไปสูงไปกว่านี้นะ แต่อนาคตเราก็ไม่รู้ล่ะ ก็ว่ากันไปแต่ปัจจุบันนี้คนก็ เริ่มหันมาสนใจกุวัดขวางนะพอสมควรนะ แล้วก็กุเขาพระใต้ ก็ ยังไงล่ะก็อย่าเพิ่งทิ้งไปอย่าเพิ่งไปดูถูกนะบางคนก็ว่าเป็นอย่างงี้ทุกที่แหละครับกุแตกมามีเรื่องอื้อฉาวหมดแหละ กุขวางนี่ก็มีเรื่องอื้อฉาว จนต่อเมื่อไอ้คนที่มันพูดเนี่ยมันได้เห็นว่าพระหรือยังแค่นั้นเองหรือถามว่ามันเห็นแล้วมันดูพระเป็นหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ นะ ผมเป็นอีกเสียงนะที่ผมบอกว่าพระกู่ขวางเนี่ยเนื้อหาดีน่าสนใจแขวนได้เลยนะครับขอให้เป็นองค์จริงนะ เพราะปัจจุบันนี้เวลาผมเลือกซื้อหรือว่าผมหาต่างๆผมก็เจอ กวดขวางที่มันทำเลียนแบบก็มีนะแต่มันไม่เหมือนครับมันไม่เหมือนมันได้แค่รูปลักษณ์ครับแต่เรื่องเสน่ห์เรื่องความเก่าอะไรต่างๆมันไม่เหมือนนะ ประมาณนั้น อ่ะ องค์นี้น่าสนใจนะครับก็ลองดูแล้วกันลองดูไปผมอาจจะพูดเยอะไปสักหน่อยแต่ผมเชื่อว่า คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ในการ เทียบเคียงนะครับ โอเคเนื้อหามันดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างนะครับกดไลค์ให้กำลังใจคนละสักหน่อยนะครับกดติดตามกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ ใคร อยากสอบถามอะไรยังไงนะครับรบกวนโทรหาผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมอนุญาตแล้วผม ค่อยแอดไลน์กันนะครับ โอเคหลวงพ่อเงินเนี่ยปัจจุบันนี้ถ้าใครสนใจนะครับดูแล้วชอบดูอะไรต่างๆก็ต้องติดต่อดูแล้วกันนะครับ อันไหนแบ่งได้แบ่งครับ ไปคลิปนี้แยกย้ายครับสวัสดีครับ